ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้ก็มาตามผึ่งตามนี่เหมือนเดิมครับผม วันนี้นัดกับพานผลครับพานผลกำลังตามมาครับผม ก็มาก็มาเจอแล้วครับข้างหลังนี่นะครับหลังนึงครับหลังใหญ่พอสมควรครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับรังผึ้งครับผม นี่ ครับรังผึ้งโอ้ยบังใบไม้ นี่ครับรังผึ้งครับ ตอนแสงนิดนึงครับผม มันก็น้ำจะดีด้วยนะนี่นะ โอ้สุดยอดเลยเลยครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับจุดทูบเรียบร้อยครับ ลุยกันเลยครับ เป็นไงหัวน้ำ พอมีไหม พอมีครับผม แต่ก็ไม่ถึงก็เยอะเท่าไรครับ โอเค โอเคอยู่ครับ กูลังสวยครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆครับ นี่ครับรังครับผม โดนโดนควนอย่างนี้ครับ เริ่มเหมือนจะมีกวนครับเหมือนจะดุเลยครับผม เพิ่งเหมือนจะดุเลยครับ น้ำกับพอมีครับ รังก็สวยครับอ่อนสวยเลยแหละ สุดยอดเลยครับ ในกลางครับผม ต้องเคาะดูครับ โอเคเดี๋ยว อยากตัดแป๊บนึงครับผม ครับเสือแม่ครับผม ทำรังใหม่นะครับ ตรงเลยครับผ่านพ้นมาเห็นรังนี่ผ่านพ้นข้างล่องครับผม สุดยอดครับ รังสุดยอดครับน้ำหวาน เต็มเปี้ยครับผมรัง โอ้ ครับมาเจอแล้วครับรังหนึ่งนู่นตรงนั้น โอ้ย ลกเดี๋ยวผมหาบอลเขาไปถ่ายดูไกลๆครับผม มุดป่านิดนึงครับ เกินถึงรังไหม ครับผม รังถึงครับ น่าจะขาวสวยครับผมอ่ะ เดี๋ยวทางทางลนควันแป๊บนึงครับผม เริ่มมีปฏิกิริยาแล้วครับผม ต้องควรนำก่อนครับ โดนควรก่อนครับสักนิดนึงครับ เพื่อ นี่ โอเคครับ โดนควรแล้วครับผม เดี๋ยวหอยไป หอยตรงนี้โอเค ถางทางครับแป๊บนึงครับผม ดูกันชัดๆเลยครับผม โอ้น้ำดีแล้วครับหลังสวยน้ำดีครับผม อ่ายอดเลย อืม สุดยอดอีกแล้วครับผม ค่อยๆเลี่ยมครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตตัดแป๊บนึงครับ ครับเดี๋ยวมาแล้วครับ เขี่ยไม่ออกครับผม อืม สวยงามเหมือนเดิมครับผม นี่ น้ำหวานเต็มเหมือนเดิมครับผม โอเค เก็บใส่ตะกร้าครับ ครับ ใส่ตะกร้าเรียบร้อยครับ สองลังครับผม น้ำหวานดีทั้งนั้นเลยครับ โอเค <laughs> สุดยอดเลยวันนี้ไปลุยกันต่อครับ ครับเข้ามาก็เจออีกลังหนึ่งครับผม งามพอสมควรครับผม ว่าคอนเชิงใหญ่ครับผม ไม่เป็นไร กำลังปีนหน่อยนึงครับ โอเค เตรียมตัวแป๊บนึงครับผม อ่ะโอเคครับจุดทุนเรียบร้อยครับผม ทำการลนกันเลยครับผม อืม โดนยังโดนแล้วครับผม โอ้สุดยอดเลยลังเนี่ย น้ำปิดท้ายแล้วครับ หืม สุดยอดจริงครับ หมุนหอยก็อุ๊บ อุ๊บอุ๊บ นี่ เรียบร้อยครับเดี๋ยวขึ้นไปดูใกล้ๆครับผม ครับดูรังกันชัดๆครับผม ถอดกลางนิดหน่อยครับผม หัวน้ำครับปิดตาสวยงามครับ ว้าสุดยอดเลยครับผม อ่าวันนี้ <laughs> อ่ะโอเค ขยัดตัดก่อนครับผม ครับแต่ลงมาแล้วครับผม สุดยอดไหมครับผมนี่ ปูน้ำครับ ปิดตาครับผม โอเคสุดยอดครับ แกแม่ใส่ตะกร้าครับ นี่นะ โอ้ย ยอมออกเลย ไปไปทำรังไหม สุดยอดไหมล่ะครับผมนี่ หวาน รังถอดในกลางหน่อยนึงครับผม ถือว่าโอเค ไปลุยกันต่อครับ แล้วครับคิดว่าจะกลับบ้านแล้วครับร้อน เดี๋ยวมาสามลังครับผม ดูผลงานสามลังของผมก่อนครับวันนี้ ไม่ใช่สามลังขี่ๆครับผม สุดยอดของผึ้งครับวันนี้ นี่ ครับ ครับดูดูตัวหัวครับ ดู สุดยอดครับ เรียกว่า ไป รอพันผลครับผม พันผลว่าที่แรกว่าจะมาครับ อันนี้ติดธุระครับ ติดธุระด่วนครับก็เลยว่าไม่ได้มา ว่าจะเอาไปส่งออนไลน์ครับผม เดี๋ยวว่าจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวถามพันผลอีกทีก่อนครับ ครับ ลูกค้าขาประจำครับผมขอบคุณครับนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ แลกรถแลกแจกแถมครับผม โอเคครับผม ผมพี่เขามาซื้อครับหนึ่งร้อยบาทครับผม ขอบคุณครับผม ตอนนี้ได้แล้วครับสองร้อยห้าสิบแล้วครับผม
ตอนเย็นเอาไอ้นั่นถ้วยหนึ่งใส่ถ้วยหนึ่งเด้อ
เหลืออยู่สองลังครับผม เหลืออยู่สองลังครับ
โชว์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 
ครับผม ลังละหนึ่งร้อยบาทครับผม
ปล่อยปูไว้มันก็ไปหาใหม่แล้ว
กลับกลับบ้านมาแล้วครับผม อันนี้ขายได้ ห้าร้อยครับ ได้เงินห้าร้อยบาทครับวันนี้ ถือว่าโอเคครับผม หาผึ่งหามิมสั่งรายได้ครับ เดี๋ยวห้าร้อยก็ สุดยอด ใช้เวลาแค่ หนึ่ง สองสามชั่วโมงครับ ถึงไหม สี่โมงถึงเที่ยงเฮ้ยสองชั่วโมง ครับวันไหนฟุกครับนี่วันนี้ฟุก ก็ได้สี่ร้อยก็ได้ห้าร้อยครับวันนี้ โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ